สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกัน มาเป็นเวลา หลายเดือนกันเลยทีเดียว วันนี้มีโอกาสนะครับ สถานการณ์โควิดค่อนข้างจะรุนแรง ก็เลย พา เพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าป่า เป็น light hiking เดินเบาๆสบายๆนะครับ ไม่ได้เดินป่าแบบลุยอะไรมากมายนะครับ ก็ที่นี่ก็คือ สถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่มีธรรมชาติที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหน
ยังไงพี่
กดได้ไหม
มาผมกดให้
กดแล้ว
อ้าว เอารองเท้าผมออกก็ได้พี่ เนี่ยตรงเนี้ยสวย
โอ้นี่ไง แอ่งเล่นน้ำ ลึกไหม นี่มันมันเหมือนยุงเลย ยุงยักษ์อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยุงยักษ์อ่ะ มันกัดไหม มันยุงเลยอ่ะ เฮ้ยกัดนะ กัดนะ เหมือนยุงเลย โอ้ โอ้ แล้วเวลากลับลงไปจะลงยังไงเนี่ย เดี๋ยวดูดูขากลับก่อน โอ้ พอไหวอยู่พอไหวอยู่ ถ้าจะลงไม่ได้นะเนี่ย ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาก็เป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเป็น เดินขึ้นมาดูน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้มี เนื้อหาสาระหรือว่า อะไรที่มากมายนะครับก็เป็นการเป็นบันทึกเดินทางสั้นๆเลยกันว่าเคยมาที่น้ำตกแห่งนี้นะครับ ยังไงก็ ช่องนี้ผมผมผมพยายามจะหาแนวทางอยู่ว่าผมมันจะไปในทางไหนตอนแรกก็คิดว่า อาจจะเป็นในส่วนของการผจญภัยเดินป่าบ้างตอนนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาเสริมแล้วก็อาจจะมีทำอาหารหรืออะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็ที่ไหนยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับขอบคุณมาก